เจอซีฟู้ดร้านนี้เข้าไปเลยไม่ต้องไปกินไกลๆถึงชายทะเลคือการควบรวมอาหารทะเลสดๆกับแกงส้มใต้ได้อย่างลงตัว
บอก วันนี้ กดกระดิ่งความอร่อย
วันนี้พี่หมีจะชวนทุกคนไปที่ร้านแมงโก้วิวคาเฟ่คาเฟ่ที่จริงจังเรื่องอาหารมากๆได้ว่ามาที่นี่ที่เดียวได้ครบหมดทั้งอาหารและเครื่องดื่มสำคัญทุกคนจะได้สัมผัสกับบรรยากาศริมแม่น้ำตรังที่สดชื่นสุดๆเนี่ยก็คือหน้าตาของอาหารที่พี่หมีสั่งมาเผาตัวโตๆที่รับซื้อมาจากชาวบ้านหมึกทุกตัวที่อัดแน่นไปด้วยไข่มาเลยที่ปูนิ่มเนื้อฟูๆข้าวผัดที่ทุกอนูมีแต่เนื้อปูเติมความอร่อยด้วยเมนูนี้
บลูแมง เป็น เรียก และที่ และ กุ้ง ปลา ต่อ มาเจอ และ
แกงส้มปลากระพงใจไม่ไหวแล้วไปชิมกันเลยดีกว่า
พี่มีอด เริ่มกัน
ที่กุ้งสดหวานฉ่ำปะทะน้ำจิ้มซีฟู้ดรอช้าตามด้วยปูนิ่มราดซอสมะขามมันคนใต้ก็ต้องซดแกงส้มไปเลยเครื่องแกงตำเองเผ็ดสุดมาหยุดกับข้าวผัดปูคำนี้
ไม่ ไอเรา แล้ว ต้อง ได้แต่
นั่งสงสัยว่าข้าวผัดปูหรือปูผัดข้าวหยุดความสงสัยเอาไว้กินต่อที่ปลาหมึกไข่ผัดซีอิ๊วพี่หมีบอกเลยนะว่าถ้าเรียกร้านนี้ว่าเป็นร้านอาหารก็ไม่โกรธเลยภาพมาที่โหมดของหวานนี้แล้วก็ไม่ต้องย้ายร้านไปที่ไหนวิปครีมมะม่วงและบานอฟฟี่บอกเลยว่าต้องสั่งถ้ากินคู่กับชาผลไม้นะสัญญาเลยว่าจะไม่ดื้อบลูแมงโก้วิวคาเฟ่ร้านคาเฟ่ที่จริงจังเรื่องอาหารบริการตั้งแต่9โมงครึ่งจนถึง3ทุ่มครึ่งไปกันตางโค้งตูลูลูเที่ยงนี้เพื่อนๆไม่รู้จะไปกินข้าวที่ไหนก็อย่าลืมมาที่นี่ล่ะบลูแมงโก้วิวคาเฟ่
เราต้อง แล้ว ทุกคน เห็นแบบนี้ เฟิล แล้วยิ่ง บลู ร้าน เปิดบริ เส้น และถ้า
สวัสดีค่ะ